ลูกเล็กๆย่อมๆ
สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
สี่เก้าเจ็ด เอาเนื้อแบบไหนครับลูกค้า
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
กรอบนอกนุ่มในหนึ่งลูกป๋า
ลูกย่อมย่อม
เล็กไปไหมครับ
ได้
ได้
กินคนเดียว
อ๋อ
พี่ปา
อู้ระวัง
ปล่อยเลยครับปล่อย
ปล่อยปล่อยเลยครับปล่อยเลยนะ
ปล่อยเลยครับไม่ต้องจับครับ
ปล่อยเลย ครับผม
ไม่ได้ค่ะ ยืนฝั่งนี้ค่ะ
ลูกใหญ่ด้วยฝั่งนี้ ตรงนี้ได้ไหมครับเนี่ย ภูสวยๆครับนี่ เราต้องนำเสนอลูกลูกค้าให้เอาภูสวยๆนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผมวันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี มากินร้านทุเรียน ร้านน้องเมฆกับเฮียสมควรนะผม พิกัดนะผมอยู่ที่ประเวศสุขาภิบาลสองซอยเก้านะครับ มีทุเรียนหมอนทองระยองนะผมมาให้ลูกค้ามาบริการลูกค้าแล้วนะครับผมร้านเปิดแล้วนะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงเลยนะครับผม วันนี้โอ้โหลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ก่อกันสองคนเลยทีเดียว ได้ไหม
ได้เป็นลูกเล็กอะ
เนี่ยลูกเนี่ย ดูให้ลูกค้าหน่อยครับ เผื่อได้ มีเยอะครับเลือกเลือกให้ถูกใจไปเลยครับ นี่
โอ้ยังแข็งอยู่เลยค่ะ ยังซื้อไม่สุก ลูกเล็กเมื่อกี้ได้เหรอได้ปะ ลูกก็เล็กไม่เป็นไรเดี๋ยวมาซื้อใหม่ เดี๋ยวแวะมาซื้ออีก
<laughs> ครับ โอ้ดูปลาปอกลูกนั้นดิ สวยๆมากเลย
สองร้อยเก้าสิบบาทครับ
แล้วบอกมาบ่าย ฮะ แล้วบอกมาบ่าย บ่ายสองบ่ายสาม เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
ครับ
หาโอนจ่ายได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ราคามีสามราคาเลยนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสองร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ สองร้อยห้าสิบบาทนะเป็นก้านยาวนะครับ เอาเนื้อแบบไหนครับลูกค้า สั่งได้เลยนะครับ
ราคาทุเรียนเนี่ยมัน ตก
เดินบ้างเดิน
นะลูกนี้นะเหมือนเหมือนได้นะเปลือกมัน บางๆนะครับนะ แต่มันยังแข็งอยู่เลย
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ครับ
เป็นเนื้อไม่แห้งกดไม่ค่อยลงไม่ค่อยหมดแข็งเลย
ไม่ได้สามโลขาดไปเจ็ดสิบกรัมอ่ะ เดี๋ยวกดให้นะ
<laughs> กดให้
แต่น้ำหนักได้
เดี๋ยวต้อง เช็คเนื้ออีกทีหนึ่ง นี่ลูกค้าประจำ
เพราะมันเหลือเกิน
ไม่กรอบเนาะ
เดี๋ยวกรอบเปลี่ยนให้
ได้ได้ใช่ไหมโอเค
อ่า
กรอบเปลี่ยนเลย
ไม่กรอบนะ
เดี๋ยวถ้ากรอบเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยเดี๋ยวแพ็คขายก็ได้
พี่เลือกใหม่ลูกนึง
ฝนไม่ได้ตกเลยเป็นหวัดรอแล้วเหรอ
จ้าหมูไม่อยาก
เป็นล่วงหน้า
จ้าไม่เกี่ยวค่ะ เมื่อคืนมาแล้วไม่ได้กินไง เขากำลังเอาลง
เอาเมื่อคืนกำลังลงอยู่
เออ ไม่ได้เนื้อ
เมื่อคืนมองเนื้อไม่รู้
อืม
กินก่อนเลย
ขอบจริงใช่ไหม
กรอบต้องมีเสียง
นุ่มในของแท้
เหมือนกันปะ
เนื้อเหมือนกันส่วนเดียวกันเลยหนามเดียวกัน
ต้นเดียวกันเลยกิ่งเดียวกันด้วย
<laughs>
แกะล้มแกะแย่ครับ
แยก
แต่รวมไปเลยค่ะ
เมื่อกี้เท่าไหร่
สี่
อันนี้สี่สามสาม
เป็นเท่าไหร่
สี่สามสามกับเท่าไหร่
หกสี่หก
สี่สามสามก็หกสี่หก
อะเท่าไหร่นะ
สี่สามสามก็หกสี่หก
สี่สามสามบวกหกสี่หกหนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า
อย่างนี้เขาเรียกว่าช่วยทำมาหากิน
<laughs>
คนคนจ่ายตังค์คิดเอง
ยังไงวะเนี่ยแป๊บนึงนะแอปให้อัปเดต
เออ
โอ้ย
โอ้ เนื้อเหลืองๆ
แกะ
ตัวใหญ่ๆคิวนี้ก็จัดไปสองลูกเลยนะครับ เอฟ ซี
ได้แล้ว
แยก มันซ้อนเยอะไป
มันทับกันนะมันเละมันเละครับเดี๋ยวมันไม่สวย ต้องแยกถุงละลูกนะครับ
พันเจ็ดสิบเก้า ตามนี้นะคะ โอนแล้วนะคะ
ครับ
แหวนเอา
คิวนี้เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับผม สองลูก หมดไป
เอาตรงนู้นไม่ขายเหรอ
ถ่ายครับ
เห็นพี่อยู่นี่
เดี๋ยวพี่เข้าไป
อ๋อ
ยังไม่ได้เปิดเลยเที่ยวอย่างนี้อยู่เลยนะ
<laughs> สั่ง
ไอ้นั่นก็ไปรับ
กินให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย อ่ะไป
ผมไม่ได้ไปห้องนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ดูร้อนปุ๊บเลย ก็ขายในนี้
นี่เรามาดู ก้านยาวลูกนี้นะผม ป๋าบอกว่ามันมันจะสุกแล้วลูกเนี้ย ลูก กลมๆเลย
ใครเห็นของอายก็ตายเลย
<laughs>
ตรงกลมเกินไปคือไม่สวย
มันกลม
สีไม่เวิร์ก
ก็ได้อยู่นะครับเหลืองเหลืองอยู่นะ
ได้ก็ได้อยู่
อ๋อภู
ให้คนแก่กินชอบ
คนคนแก่ชอบกินนิ่มๆ เห็นไหมลูกลูกลูกค้ามา
เย็นอยู่
มากินข้าวแล้วก็ เห็นทุเรียนก็แวะอุดหนุนก่อนเลย พิกัด อยู่ที่ เขตประเวศนะผมสุขาภิบาลสองซอยเก้านะครับผมร้านอยู่หน้าปากซอยเลยซอยที่เก้า ร้านเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะผม แต่เฮียกับเจ๊แกก็จะมาเปิดรอลูกค้าตั้งแต่เช้าเลยแล้วล่ะ โอ้หอม
มันนิ่มไป
หอมเหมือนกันมันนิ่มไปใช่ไหมครับอ๋อ
ได้กินง่าย ก้านยาวต้องกินห่างๆเดี๋ยวนี้มันจะเป็นแป้งๆนิ่มๆมันจะเหลวแต่มันก็หวานมันออกมัน
อ๋อครับ หวาน นี่ลูกค้าสั่งอีกหนึ่งลูกเนื้อกรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวพี่แกคัดคัดให้ลูกค้าอยู่ สองลูก ได้ไหมแข็งไปใช่ไหมอันนี้เจาะแล้ว
นี่หอมนี่ยาที่หอม
เนื้อยังไง
ต้องรับประกันเนื้อทุกลูกนะครับผมถ้าไม่ดีนี่เฮียก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยการค้าขายก็ จุดนี้นะครับผมสำคัญนะ แต่ส่วนมากก็จะ เช็คเนื้อก่อน ทุกลูกทุกคิวอะ ว่าถูกใจไหม
แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
ไม่เอาแตงกวา
เรียบร้อย สองลูกใหญ่ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับผม กับร้านทุเรียนร้านน้องเมฆเฮียสมควรนะครับผมเป็นทุเรียนหมอนทองคัดเกรด คัดพิเศษนะครับผมส่งตรงจากสวนระระยองเลยนะครับผม พิกัด เขตประเวศนะครับผมสุขาภิบาลสองซอยที่เก้านะครับผมนี่นี่นี่ ป้ายอยู่นี้เลยนะครับ เอฟ ซี ร้านก็จะอยู่ใกล้ๆนี้เลย แวะมาอุดหนุนกันได้เลย ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวนิพนธ์ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ